สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวทองสายกินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้กินเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสีผมให้น้องปานเนาะ น้องสาวใบเฟิร์นพ่อแม่พี่น้อง
สำบายดี มื้อนี้บ่ได้กินเนาะ มาจับหัวกันดิ้นมื้อนี้
เฮ็ดสีผมพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดสีผมมาเบิ่งกันว่ามันสิออกเป็นสีหยัง
โอ้ย โอ้ย เขาเบิ่งโลด ข้อยยกเลิกนำหมู่ เขาเจ้าส่งมาบอก ข้อยก็ได้แต่เครียด ข้อยยกเลิกนำหมู่ เวลาเจ้าเว้านี่บ่เข้าใจ อย่าคิดไปก็ว่า นี่มันสิเป็นข้อยตัวตลอด
เฮาก็ยังบ่มีฮ้าน เฮามาเฮ็ดอยู่เฮือน
แต่ซองเพิ่นยังบ่มีฮ้านเนาะ มีแต่ซื้อเครื่องอุปกรณ์มาแล้วก็เวลามีคนมาเฮ็ดแล้วก็หน้าเฮือนนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาเงินได้ค่อยเฮ็ดเนาะ ต่อเติมฮ้านออก
ยังบ่มีเงินเฮ็ดฮ้าน
บ่
ไอ้ยาก็ของยาเจ้า เจ้าเป็นคนยาเอง
บรรยากาศก็เย็นเย็นเนาะ หนาวๆ นั่น แต่ว่าสีเฮาเฮ็ดเมื่อวานก็งามอยู่ สว่างอยู่
อากาศตอนนี้ก็ลมเย็นดี
ให้สาวทองเพิ่นลงสีให้สองเทื่อแล้วเนาะ
อยากเปิดร้านแต่บ่มีร้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามลูกค้ามาเฮ็ดก็มาเฮ็ดอยู่หน้าเรือนจั่งซี้แหละ <laughs> ทุนยังบ่หลาย
หาเงินก่อน
หาเงินก่อน
เก็บสิบเก็บซาวพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา
โดย เขาบ่เฮ็ดกับพวกเจ้านะ
โอ้ ลมเย็นแท้ หนาวพี่น้องเอ้ย เย็นจ้อยๆ
เฮ็ดก็บ่เมื่อยเนาะ
อ้าว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ตัวแม่มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น ตัวแม่มาแล้ว
ป๊าดเด้อ ขี่รถถีบจนรถถีบกับยางระเบิดแล้ว
ตัวแม่มาแล้ว นะ ตัวแม่จักได้หยัง ลงพุงกล้วยมาแล้ว มื้อนี้คือได้ขี่รถถีบวะ
มันไกล
คำลง
โอ้ย อ้าว ตั้งกล้อง
ไปอ้วนคือไปที่ฉันต้องไปเบิ่งตามเลย
มาคำดองใช่
ไปมันไปทำ
แล้วแล้วของ
ได้ยัง
คำดองมัน
ก็ได้ได้นะ เขาบอกในมันจ้ะ
โอ้ย แม่งคือว่าสิบอก ของกูได้กล่องกูในตู้เย็น
จะยกเลิกนะ
เออ
บ่ไปหลายให้เนาะ
45 ซอ
สมควรนะคือถึงสองชั่วโมงเนาะ ใส่สองสอง
ดีอยู่ว่ะ
อ๋อ ข่อยอ้วนอยู่นี่บุญเป็นบุญเดียวบ่
แม่นหยัง แคปหยังมาเบิ่ง
มึงเอาออกมากินกว่า มึงอยากกินพริกป่นก็ใส่พริกป่น
เออเธอเฮ็ดแซ่บเนาะ
นะ
เธอเฮ็ดแซ่บอ่ะ
แซ่บบ่
อืม
เขียนบ่เป็นหนึ่งภาษาอังกฤษ
อืมฮักบ่มีหลาย
แซ่บก็กินแล้วละ ปวดเฮ็ดคือใบได้แต่ว่า
ๆกินมะขาม
เจ้าของบ่กิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินมะขาม
นี่เออ
กินมะขาม นี่เพื่อนสาวทองสายกินเนาะ
ขามแช่อิ่ม
อะไรกับอิ่ม
ยากเนาะ
ถ้าอยากให้ผมก็มาได้เด้อ
เอาไป
อ้าวคนบ่มักเนาะ
มะม่วงนะผมอยากมาตำ
นะ
มะม่วงมาตำ
ม่วง
มาเต้นไหมกินนะ
ม่วงก็มาตำกิน
ก้อยกินไหม
บ่เด้อฮะ
มาคงเอาไปเฮือนไป
สีขึ้นเนาะ
หลังจากเฮ็ดสีมาแล้วนะไม่เป่าบ่ แม่มาเรียกตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หัวหนึ่ง สาวปาน สีผมน้องปาน ก็สีงามอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะสีผม เพิ่นอยากได้สีมนๆพ่อแม่พี่น้อง ตะกี้มันแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปลี่ยนสี เข้ากับหน้าเพิ่นอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ <laughs> สีก็งามอยู่เนาะ
คนก็งาม
ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่เอื้อยเพิ่น <laughs> มื้อนี้สาวทองมีสองคนพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็เป็นเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยสาวปาน สีผมเพิ่น แล้วเป็นที่เรียบร้อย
หัวที่สอง หนาวเนาะ ลมแห้งเนาะข้ามไม่หนาว
นี่ลมแห้งเป็นพิเศษแล้วมัน
หนาวแล้วมัน อาบน้ำไปเศร้าหนาว
เฮ็ดอยู่ตอนหน้าเฮือน ผมปิวว่อนว่อนอยู่
ลมมันแห้ง
โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สีผมสาวเย็น เบิ่งในกล้องมันบ่ค่อยนั่นเนาะ
บ่ค่อยงาม
แต่สีจริงมันงามเนาะ
ใจละลายเด้อ
เออ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เอื้อยกับน้องสองคน อันนี้ก็เอื้อยสาวใบเฟิร์น อันนั้นน้องสาวใบเฟิร์น <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็อาจสิจบคลิปเพียงเท่านี้บัดนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ